ครับสวัสดีครับนักศึกษาสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะ พูดถึงนะฮะการทำงานกับตัวแปรแบบ array นะครับ นะฮะเดี๋ยวเราเริ่มจากสร้าง ไฟล์ PHP ขึ้นมาใหม่ไฟล์หนึ่งนะครับ นะฮะตัวแปร array เป็นอย่างไรนะฮะตัวแปร array ก็คือตัวแปรที่ สามารถเก็บค่าได้มากกว่า 1 ค่านะครับโดยเก็บเป็น collection นะครับและมีการอ้างอิง นะครับมีการอ้างอิงได้ทั้งแบบ indexing ก็คือใช้เลขดัชนีนะฮะโดยจะเริ่มตั้งแต่ 0 เป็นต้นไป นะครับแล้วก็ array อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบ associate นะครับจะเป็นการอ้างอิง ระหว่าง key นะครับคือแทนที่จะใช้ตัวเลขอ้างอิงก็จะใช้ ชื่อนะครับ แล้วเพื่ออ้างอิงว่าชื่อนั้นมีค่าเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวแปร array แบบแรกกันก่อนนะครับตัวแปร array แบบแรกเป็นแบบ index แบบธรรมดานะฮะ string a เท่ากับนะครับ array นะครับ วงเล็บเปิดนะครับแล้วก็ใส่ ข้อมูลลงไปนะครับสมมุติเอาผมใส่เป็นตัวเลขนะฮะ1 5 15นะครับ22 88นะครับ หากเราต้องการเข้าถึง array เข้าถึงค่านะฮะในลำดับแต่ละลำดับเนี่ยเราจะใช้ อย่างง่ายนะฮะเราจะใช้ string a นะครับแล้วก็เปิด bracket นะครับเปิดกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ดัชนีที่ต้องการนะครับ มันจะเริ่มจาก0นะครับลำดับที่0ก็คือ1นะฮะลำดับที่0มีค่า1ลำดับที่1มีค่า5แบบนี้นะฮะ สมมติเอา ถ้าต้องการแสดงค่า15ออกมาเนี่ยมันก็คือ0 1 2ดังนั้น ผมก็ใส่เลข2ลงไปใน bracket นี้ นะครับ save นะครับ ผมตั้งชื่อว่า array นะครับ แล้วก็ run นะครับเราก็จะได้15ออกมาเห็นไหมครับ แต่ถ้าหากว่าคุณต้องการ ค่า array ใน ลำดับที่6ถึงไหมเนี่ย1 2 3 4 5นะครับ string a นะฮะ ถึงไหมฮะ0 1 2 3 4 5ไม่ถึง6นะฮะก็คือ ลำดับที่5นะครับ นะฮะ save แล้ว run นะครับ ก็จะได้ค่า 333 ออกมานะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ br เข้าไป มันก็เลยติดกันอย่างนี้นะฮะ ใส่เข้าไป โอเคนะครับ แต่บางครั้งนะฮะหากว่าเรามีการประกาศตัวแปร array ขึ้นมา แล้วก็มีการเพิ่มค่า array เข้าไปเป็นจำนวนมากเนี่ย เราอาจจะไม่ทราบ ใช่ไหมฮะว่า มีจำนวนสมาชิกอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมฮะเราก็ ต้องใช้ นะครับคำสั่งตัวหนึ่งฮะชื่อคือ count นี่ฮะ count นับ แล้วก็นับตัวแปร array นะครับ count string a นะครับ แล้วก็ run นะครับ มีค่าเท่ากับ 6 หมายความว่า มีสมาชิกอยู่ในตัวแปร array นี้ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ถ้าเกิดผมเพิ่มเข้าไปนะฮะเป็น ABC นะครับ DEF นะฮะแบบนี้เพิ่มค่าเข้าไป 2 ตัวนะครับ เมื่อเขาออกมาเนี่ยก็จะมี ค่าทั้งหมด 8 นะฮะ นะฮะก็จะมี 8 นะครับ เห็นไหมครับ ตัวแปร array ตัวเดียวก็สามารถเก็บค่าได้ตั้งแต่ index ที่ 0 ถึง 7 นะครับ หรือหาก ต้องการที่จะ แสดงค่าออกมานะครับ เราจะใช้ loop ก็ได้นะครับ วนรอบการทำงานจะเหมือนกับภาษา JavaScript เลยนะครับ for string i นะครับ เท่ากับ 0 นะฮะ จะเป็นตัวรันลำดับนะฮะ string i นั้น น้อยกว่า count นะครับ string a นะครับ semicolon นะ string i บวกบวกนะครับ แล้วก็วงเล็บปิด แล้วตามด้วยปีกา นะฮะ echo นะครับ echo br นะฮะ string a นะฮะ แล้วก็เปิด bracket ขึ้นมา แต่ข้างในเนี่ยเราจะใส่เป็นตัวเลขอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะฮะ เราต้องใส่เป็น string i เพื่อให้ string i ตัวนี้เนี่ยมัน running number ให้นะครับ running ไป ตามค่าดัชนีของมัน นะครับ เสร็จแล้ว run นะฮะ เดี๋ยวขอ ตัว echo นี้เอาออกก่อนนะครับ รันใหม่ โอเคนะครับ สมาชิกนะลำดับที่0นะฮะ ก็จะมีค่าเป็น 1 5 15 เหมือนกันนะฮะ 22 88 นะฮะ 333 A B C D E F แบบนี้ นะครับ นี่คือ การทำงานกับตัวแปร array นะฮะ แบบทั่วไปมักเป็นแบบนี้นะฮะ สำหรับ นะฮะ ตัวแปร array แบบ associate นะครับ คือจะมีการอ้างอิงค่า key และ value นะฮะ อย่างเช่น ผมนิยามตัวแปร string std นะครับ เท่ากับ นะ array นะครับ array นะฮะ name นะครับ array name แบบนี้นะครับ เท่ากับแล้วก็เครื่องหมายมากกว่านะครับ หรือ เรียกว่า go to ก็ได้ฮะ name เท่ากับ Eddie นะครับ แล้วก็ comma นะครับ แล้วก็ เปิด double quote นะครับ แล้วก็ major นะฮะ แล้วก็เท่ากับ แล้วก็เครื่องหมายมากกว่านะฮะ ฝรั่งเขาจะเรียกว่า go to นะครับ แล้วก็ major เป็น business com นะครับ ขอย่อนะครับ นะฮะ แล้วก็ปิด นะครับ ทีนี้การจะเข้าถึงนะครับ การจะเข้าถึงเราจะทำยังไง เราจะใช้ ผมใช้การวนรอบเลยก็แล้วกันนะฮะ การวนรอบเนี่ยเราจะใช้ for each นะครับ for each นะครับ String std นะฮะ string std as string key นะครับ go to string value นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการ echo เดี๋ยวตัดลงบรรทัดก่อนนะครับ ถ้าต้องการ echo ค่า key นะฮะ echo string key นะครับ คั่นด้วยเครื่องหมายลบนะครับ echo string value นะครับ แล้วก็ semicolon แบบนี้ เสร็จแล้วคลิก save นะครับ run นะฮะ เห็นไหมครับว่าจะมี key นะครับ มี key และ value ปรากฏออกมานะฮะ นะฮะตัว array ของ std เนี่ยก็ หมายความว่ามี key ที่ใช้อ้างอิงเนี่ยแทนที่จะใช้ตัวเลขนะฮะก็จะใช้ name นะครับใน name เนี้ยก็จะมีค่าที่ชื่อว่า Eddie นะฮะแล้วก็ใน key ที่ชื่อว่า major นะฮะมีค่าที่อ้างอิงคือ bizcom businesscom แบบนี้นะครับ นะฮะส่วนเครื่องหมายลบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือ ผมไปใส่คั่นกลางเอาไว้นะครับเพื่อให้นักศึกษาเห็นนะครับว่า มันสามารถที่จะแทรกอักษรหรือตัวแปรหรือคุณจะไม่แทรกก็ได้นะจะเว้นว่างไว้ก็ได้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ